ขอบมกขอบใจอ้ายเพิ่นที่ผากมาให้เอาให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นมีแต่เงินแต่คำ
โดย
อืมเนาะ
โดย
ซื้อได้ขายหมานเด้อเฮงเฮงรวยรวยๆยัดใช่นี่เนาะให้มันใหญ่
อ่าสาธุเจ้าก็ให้ เจ้าก็ให้โชคให้มานคือกัน
เอออาชาธุ
เนาะ
โดยโดย
ยัดใช่นี่ให้มันหมานว่ะหมาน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 ว่ะ
น่าสิมานชมชื่ออยู่ไอ้หน่อย เนาะ
หมานอยู่บ่
มานเด้
โอ้ว้า
อันน่ะโดยสบายดีเด้
สบายด
โดยสบาย
อเนาะทางเอื้อยละน้
ี
ดีและสบายดี
อย
คือมายิ้มแย้มแจ่มใสแท้อารมณ์ดีบ่
อ้าวก็อารมณ์ดีเลยเนาะ
หึ แม่นบ่แม่นฮู้บ่นี่จังอารมณ์ดี
คู่เพียง
เอาย่านนะฮู้สิได้อ่าของขวัญจาก
เออ
อ่าหนุ่มใหญ่ใจดีเด้
บ่โอ้ยก็เอาขอบมกขอบใจละลาย
แม่น คือว่าอยากได้ผ้าห่มกาคนเพิ่นก็เลยส่งผ้าห่มมาก่อนเพิ่นว่า
อันจะ เออ บ่เพิ่นส่งผมมาก่อน
แม่น
เงินบ่ส่งมาให้บ่
คนก็สิมานำหลังเอาเบิ่งคักๆติในผ้าห่มน่ะมันมีพี่สังแหน่
โอ้ย มีเพียงแหน่ในผ้าห่มนะ
ก็เบิ่งในติ
เออ
โอ๊ยบ่ได้เบิ่งหยังพี่น้องเอ้ยผู้สาวก็ดี
เฮ้ย นั่นแหละ
เห็นแล้วบ่
บ่มีตาหามีแววนั่นนั่นจะพ่อจะบ่ได้พ่อน้ำเขา
อืม เนาะ
เออนอนแน่นั่นแหละ
บ่ได้เบิ่งพี่สังได้ผู้สาวนี่ก็ได้
เออหั่นน่ะเออมีเงินพร้อมได้พี่น้องเลย
ก็แม่น ก็แม่นงูก็มันสิตอดตาเอาเลย
เงินน่ะหลายคือหน่อยเบิ่งดูหาเงินนะ
เงินหลายเงินหน่อยหันใด
เออเออเอาออกก่อนอันใหม่เพิ่นเลย
เอาเบิ่ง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 อะ
โอ้เงินแสนนะหาได้
เออเบิ่ง เบิ่งดู
ป๊าดโตมีเงินเป็นแสน
หลายไปได้เงินนี่อื้อ
อ่าลุนหูด
หนีบใส่นี่นะให้มันสูดเนี่ยพอมีแห้ง
เออแม่นแม่นแม่นใช่หันแล้ว
อ่ะเอามาเบิ่งน้ำกันทุกคน
เจอ เจอคนหล่อยพี่น้องเอ้ย
ป้า
คนหล่อยคนจริงจังจริงใจเนาะ
สามแสนใดได้เงินพร้อมแล้วก็ได้ผมพร้อม ต่อไปนี่อยากได้คนเด้อ
ป้า
คนใดคนฟรีผู้ที่เอาพบให้นี่บ่
อืม ได้ผ้าห่มแล้วได้เงินแล้วก็อยากได้คนบาดนี่ฮะ
คนใด
อ้าว
เจ้าของผ้าห่มบ่
เจ้าของผ้าห่มแล้วบ่แม่นผู้ถ่ายคลิปได้
ป๊าดโธ่บาดนี้เจ้าของผ้าห่มคือสิยิ้มเปื้อยๆอยู่เนาะ
เออ
สิอยู่บ่ได้แล้วเจ้าของผม
เด้อทุกคนได้อีหลีเด้อทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอบมกขอบใจอ้ายเพิ่นที่ผากมาให้เอาให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นมีแต่เงินแต่คำ
แม่น
โดย
อืมเนาะ
โดย
ซื้อได้ขายหมานเด้อเฮงเฮงรวยรวยๆยัดใช่นี่เนาะให้มันใหญ่
อ่าสาธุเจ้าก็ให้ เจ้าก็ให้โชคให้มานคือกัน
เอออาชาธุ
เนาะ
โดยโดย
ยัดใช่นี่ให้มันหมานว่ะหมาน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 ว่ะ
น่าสิมานชมชื่ออยู่ไอ้หน่อย เนาะ
หมานอยู่บ่
มานเด้
โอ้ว้า
อันน่ะออกมายังบ่พอเท่าใดพอได้ผ้าห่มเลยโอ้ก็ถือว่าไวสมควร
เออ โอ้
เว้า
ได้นี่
อยากได้
มื้อนั้นเนาะเว้าว่าสิได้อยากได้ผ้าห่มเนาะมื้อน่ะ
อยากได้ผ้าห่มบัดนี้เพิ่นเพิ่นแถมเงินให้พ่อมแม่นบ่อยากได้คนเด้อบัดนี้ฮะ
แม่นกาคนก็คือสิยังบ่
อืม
นั่นแหละ
ดนดอก เนาะ
อันนี้อันนี้ผมแถมเงิน
ยังหนาวคือเก่าหั้นแหล้วเนาะคนเขาบ่
ยังหนาวอยู่บ่คุมื้อนี้ก็ดิ
อืม
ยังหนาวหั้นแหล้วเนาะ
เออ ยังหนาวอยู่ได้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
อ่า
เฮ็ดแนวใดซะเนาะบ้านนี้
อลีบ่
FC
หนุ่มใหญ่ใจดีอลีบ่อันนี้อันเพิ่นผากมาให้นี่
แม่นๆๆแม่น
ป้าอยากเห็นหน้าเห็นหนวดเด้เนาะสิเป็นอะไรหน้าตาคือ
โดย
คือสิหล่อแล้วก็ใจดีหั้นนะ
บ่บ่เพิ่นก็ใจดีหั้นแหละ
เพิ่นใจดีแม่นบ่
แม่นเพิ่นใจดี
เออ
ยอมรับว่าเพิ่นใจดีอยู่นะ
บ่อื ม อันนี้คือ
แต่
FC เบาลาวเด้อทุกคนเด้อได้ผ้าห่มพร้อมแล้วก็ได้เงินพร้อมบ่แม่น
อืม
ต่อไปก็
สามล้านบาทได้
ต่อไปก็สิได้เพิ่น
ต่อไปได้เพิ่นพร้อม
โดย
โอ้ยสาธุ
อ้าวบาทนี่เฮ็ดแนวใดเนาะเพิ่นนบมือเอาแหละบาทนี่
เพิ่นอยากได้ดีเด้บางนี้เนาะ
แม่น
สิบ่ได้อีหลีซะบ่
สาธุ สิได้อยู่บ่เนาะสิสมหวังอยู่บ่
น่าสิได้อยู่เอ้ยล่ะน้อยเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้ก็วันศีลเด้
สั่นว่า บ่โอ้ยข่อยไปทำบุญเลยเด้อบาปมันยังบ่ได้ทำ
เนาะ โดยโดยโดยโอ้ยเนาะ
เออ ทำบุญทั้งอันไปใส่บาตรยาน้ำแล้วก็ทอดผ้าป่าบ่หรือทอดกฐินแหละมื้อนี้ฮะ
อื ม
อยู่วัดพู้
เจ้าของไปยังบ่ฮู้ว่าทอดหยังกันแน่เนาะ
อยู่วัดในเมืองพู้ แม่นอ้าว
กฐินล่ะว่า
ชื่อสิแม่นจักกฐินจักผ้าป่าแล้วข้อยก็บ่ฮู้จักเนาะของได้เห็นใบกล้วยใบอ้อย เห็นแต่ใบโพธิ์ใบไฮนะ
ช่วงช่วงนี้คือว่ามีแต่เจ้าเฮ็ดบุญบุญกฐินช่วงนี้
มีแต่กฐินบ่
แม่นบุญผ้าป่ามันมีเดะ
อืม วัดญาชมดีก็เฮ็ดแล้วแล้วบัดนี้ วัดจันทรังสีก็แล้วแล้ว
อืม
บุญน่ะได้ทำแล้วยังบ่ได้ทำบาป
อืม
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบุญก่อนก่อนมาสร้างบาปบ่
เฮ็ดบุญซะก่อนทำบาปตามหลัง
เอ้ยแล้วน้อยบ่รู้อีหลีบ่ว่าเพิ่นสิฝากหยังมาให้มื้อนี้นะ
บ่ได้บ่ได้ฮู้เลย
บ่ได้ลมกันบ่ซะ
อืมก็จักแม่นผู้ใดเนาะ
อืม ยังบ่รู้อีกผู้ใดอีก
บ่ได้เพิ่น
โอ้สร้าง
เซอร์ไพรส์เด้
ก็บ่ได้ว่า
ว่าเลยเซอร์ไพรส์
เพิ่นเซอร์ไพรส์
เพิ่นสะใภ้บ่โอ้ยอยากพ้อเด้
เลย
เซอร์ไพรส์
เนาะคือสิมีแฮง
เพราะซื่อๆก็มีแรง
จัก
ขนาดเว้าซื่อๆนะเอ่ยชื่อเพิ่นก็ยังมีแฮงแล้วจักทำใดละ
โดยโดยเดี๋ยวสิเอารูปเพิ่นให้เบิ่งสิบ่มีแรงซะบ่สิ
บ่ อ้อคันได้พ้อก็แฮ่งมีแฮงแล้วเห็นรูปก็แฮ่งมีแฮงคัก
โดย
แต่เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเนาะ
เอออยากเห็นหน้าเห็นตาเด้เพิ่นสิแบบว่าเพิ่นใจดีหั้นนะหึ
บ่บ่ข้อยว่า คันเพิ่นมาหาแฮ่งสิมีแรง
โอ้ย
สุดเลยเนาะ
ข้อยก็บ่ได้ให้เมื่อแล้วข้อยก็ ปิดประตูใส่กลอนข้างแน่แล้วพี่บ้าบ่ข้อยสิให้เมื่อมีแฮงน่ะเนาะเออ
คันมาแล้วบ่ มาแล้วบ่ได้เมือบ่
อ้าวมาแล้วบ่ให้เมื่อได้ของแน่อยากได้อีหลีเนาะ
โอ้เนาะ
เอ้ามาก็ให้โอกาสเพิ่นเมือแบบเอาเสื้อผ้ามาแหน่บ่ได้บ่
อืม อืม บ่ซื้อให้โลด
ซื้อให้เลยบ่
อ้าวเพิ่นลอยมาข้อยก็ต้องลอยกลับเด้
อื
เออเพิ่นมามาแต่โตมาส่งกากิ้งเสือกากิ้งข้อยซื้อให้โลดข้อยบ่ได้เข้า
ม อืมคันมาคันมาอยู่พี้เลยนะ
แม่นเอาเงินนำเพิ่นนะบ่แม่นเงินข้อย
อ้าว
สร้างว่า
อ้าว
ก็เราฟังว่าเอาเงินเจ้าซื้อให้
นี่แหล้วเอาเงินตัวเพิ่นส่งให้นี่แหละไว้ซื้อ
อื
เจ้าเบิ่งแหน่ทุกคนนี่อ้าวได้อีหลีเออขอบมกขอบใจ
ม โดยโดย
คันมานี่รุ่นแบบว่าบ่ต้องให้กลับเลยได้เพิ่นว่าเนาะ
ตกมันร่ำรวยฮะ เออ
น่าสิ
อืม
คันมาแล้วเพิ่นก็บ่ให้กลับแล้ว
กักโตอยู่ได้นี่ สามมื้อบ่ออกจากบ้านเพิ่นว่าเอ้ยละน้อย
สามมื้อพุ่นแหล้วให้ออกจากบ้าน ออกจากบ้านก็ให้ไปนำแหน่
กว่าฮอดอันเขามันป่าไม้แล้วเนาะ
เออก็เข้าใหม่ประมาณ
เออเขามันป่ามันหั้นแหละ
เบิ่งแหน่
บ่สิรัดเราตื่นเต้นกับการผ้าห่มเอ้ยละน้อยเว้าจะบ่ถึก
ตื่นเต้นกับผ้าห่มอะโอ้ยมื้อแรกนี่เอื้อละน้อยนี่มีแห้งแล้วเพิ่นว่านี่เพิ่นได้กอดผ้าห่มได้ซะ
เป็น คือสินอนผันนอนเพื่อยเนาะ
โอ้ยเขาก็เพื่ออยู่แล้วเนาะ
ก็ว่าคือสินอนเกี้ยวไว้อยู่ปานงูผู้ประจักษ์
โอ้ย สารพัดแล้วเนาะไอ้แนวสิ
ฮ้อนก็อย่ามันเนาะ
ว่าหมุนเข้าไปล่ะป้อนหน้าออกมาอีกเอ้าใส่แบบว่าหานี่นะ
มันก็อยากจะอดเอา จิกหัว ยินบ่จิกหัวจิกตีนมา
เลย
โอ้ยเอื้อยละน้อยความหมายเนาะตอนที่เจ้าเว้าในคลิปอ่าประกอบมื้อก่อนเนาะก็คือว่าอยากได้ผ้าห่มกาคนเนาะ
ฮะ เออนะ
แต่มาในนี้ก็บ่สมใจแล้วมันเป็นลายดอกไม้เนาะกาดอกไม้ว่ะ
แม่นหั่นน่ะ
กาดอกไม้ไปก่อน
กาดอกไม้ได้ทุกคนเอ้ยบ่ได้แม่นกาคนได้
กากาคนค่อยมาแปะทีหลังกาคนน่ะ
อืมกาคนกับกาคนนอนผู้เดียวน่ะก็โพดดอกนี่น่ะ
น่ะ
บ่แม่นสิถึกถึกถึกข่อยบ่นี่ฮะ
เด้ เนาะ ผู้หญิงอีกนอนกันเนาะ
ฮะผู้หญิงนอนผู้เดียวคันผู้ชายนอนแค่นี้พอได้แยงหั้นนะ
โอ้ โอ้ยเนาะ
จะเบิ่งแน่เนี่ย
อืม
เออถึกๆแล้ว
กาคนอยู่แต่ว่ากาคนข่อยนอนผู้เดียว
แม่นๆถูก
อืม
อืมจะว่าบ่ถึกบ่
แล้วถูกแล้วเอื้อยละน้อย แม่นถูก
แต่กาคนคู่บ่กาคู่บ่ซั้นน่ะ
ว่าจะได้กาคนคู่แล้วเนาะกาคนโดดเดี่ยวเดียวได้ก็จำสิไปเพื่อผ้าห่มแมลงนั่นแหละ
อืม
สไตล์แบบว่านอนหลับสบายเลย
เออนะแม่น
เนาะเอามาให้ก็ถึกช่วงร้อนเนาะ
บ่ได้ข่อยก็ยังหนาวอยู่
หนาวอยู่บ่
หนาวอยู่เพิ่นน่ะ
หนาวใจเด้นะ
เออข่อยบ่ข่อยบ่ได้ฮ้อน
แล้วน่ะหนาวตลอดนะช่วงนี้
โอ้ยข่อยหนาวหนาวทั้งกายหนาวทั้งใจ
แม่นเพิ่นหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็
ผู้ ผู้ใส่หมวกเอาเว้าก็เว้าแบบบ่พอใจนะจะว่ามันจังชื่อผ้าห่มบ่แม่นกาคนวะ กาคนกับกากาโดดเดี่ยวเดียวดายนะเพิ่นบ่อยากให้มีคู่น้ำบัดน้ำเมืองเพิ่นนะเดี๋ยวนี้เพิ่นอยากมาถ่ายตลอดก็เพิ่นสิบ่อยากให้มีคู่นี่
ก็มีหั้นแหละ
คันมีคู่แล้วเพิ่นสิบ่ได้ถ่ายเด้
ก็มีหั้นแหละบ้านนี้ก็สิมีหั้นแหละเนาะ
อือ อ่า สิมีบ่
สิได้มีสมใจล่ะ
อืมอยากได้สมใจเด้เนาะ
เลยเพิ่นสิมาหาอยู่ไวๆนี่แหละ
บ่
อา
อืมน่าตื่นเต้นแน่บัดนี้
เอ้ามา
อืม
หลายคนอยู่ได้สิมาหาเจ้าหากเพิ่นสิมาซื่อๆบ่หรือจัง
มาหาหั่นใด สิมาซื่อๆ
เพิ่นสิมาอยู่บ่หรือเพิ่นสิซื่อๆหั้นนะ
เออ
อันนี้ก็ดี
เห็น เห็นได้หลายคนสิมาหาบัดนี้
อ่ะก็เอาเบิดทุกคนแล้วมามึงดู
มา มามื้อเดียวกันสี่ห้าคนก็
เออ มามือเดียวก็เอาเบิดนะมาหาก็เอาหามาสิบก็เอาสิบเอามามึงดูเอาไผกล้ามาไผใจเกินร้อยไผกล้าร้อยอยู่บ่
ว้า คือสิโหดแท้ สิโหดแท้
ก็
อืม
โธ่พี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นจั่งใดบาดนี้เจอคนเลาะ
อืมเป็นจังไดบัดนี้หาเจอคนร้อย
เกินร้อยนะจังหวะนี้
อืม
อืม
มามึงดูมาข่อยก็เอาแล้วแหละไผกล้ามาข่อยอัดประตูตีไล่แล้วแหล้ว
เลย
ตีฮอดแมวแล้วอยู่ไหน บ่ได้ออกจากเฮือนเด้อ
แมวก็ แมวก็บ่ให้ให้ไปวุ่นวายกับชีวิตเลยเนาะ
อืม แม่น
คันคนของใจมานี่เนาะ
จั่งใดเว้าซื่อใดก็เจ้ามาหลายนี่เฮ็ดรับบ่ไหวบ่แรงนะ
อืม โอ้ยมาก็มาแล้วแหล้ว
อืม
รถไฟชนกันและอึกกระทึกอยู่แล้วเนาะ
มาก็แฮ่งดีใจแล้วอืม
อืม
อืม
พอแห้งแล้วแถวนี่
สนั่นหวั่นไหว
ว่า
จักเสียงไปสังบะนี่จักสิไห้หรือสิหัว
จักเสียงหยังโดนแหล้ว
โอ้ยเนาะมาหาเอื้อยละน้อยนี่แขวนี่บ่ได้ฮุบจักตี้เอื้อยละน้อยยิงตลอด
เออบ่
มีความสุขเด้อมาหาเจ้า
อ้าวก็เดี๋ยวว่า <laughs> นั่นแหละมาผัดมาหาผู้เชี่ยวเฉนวะ <laughs> กันคนดีกันมามาถ่ายมามาถ่ายผู้เชี่ยวเฉนวะจะทางพาหัวน้ำตาแตกน้ำตาแตกโอ้ย
เพราะว่า
อืม
อันเปิดปุ๊บมาคือหัวตลอด อืม
อืม
บ่มีอันใดสิบ่หัว เนาะเราเป็นคนแบบอารมณ์ดีหั้นนะเวลาน้อยนี่
เวลาอยู่
อย่าเว้าได้คือ
เวลาอยู่กับหมู่แบบนี้บ่
ฮะ ก็แบบนี้แหละ
แบบนี้บ่ เวลาอยู่คนเดียวเดะซะ
แม่น อยู่ผู้เดียวก็บ้า <laughs> ผัวพี่บ้าเจ้าในลูกตามแม่จะเป็นหยังเจ้าคือหัวปะวะเอาก็หัวผู้เดียวนี่แหละจงใส่จะเป็นบ้าปะว่าจะเจือกอีกแล้ว
อืม
มันคนละแบบเนาะ
ว้า
เออ
คนเดียวก็สิไปหัว
อันนี้หมู่คู่มากก็จิหน้าบุหน้าไข่มันก็เป็นไปบ่ได้
อืม
เออแม่นความ
เว้า
อืมก็แบบ
แม่นความ
ความเครียดกะทิ่มหนี้
แม่นแม่นแม่นนั่นแหละ
เอาความล่าเริงแจ่มใสละมาสู่หมู่สู่คู่
แม่น ฮอดเรือนจั่ง
เออ
บูดเนาะ
เออบ่แม่นสิอันหน้าไข่ตึงอยู่เอาอีนายนี่อยากถ่ายบ่ เพราะบ่ได้เห็นหยังหน้าไข่อึลึงอึลึงอยู่เออ
ใช่เขาสิว่าเราเจ็บปากบ่เจ็บแก้มบ่สิว่า
เออ
ได้บูดจุ
แล้ว
แปลก
ลูอยู่เดะ
เจ็บหม้องใดเด้เพราะว่าเนาะ
นะติ
เอออันนี้แหละ
อืม อืม
ไปหาไปหาฉีดยาแก้ปวดให้แฮ่งเวียนอีกเนาะ
อืมแม่น
เออ แล้วน้อยลมกับไผซะทุกมื้อนี้นะ
ทุกมื้อนี่บ่หลายคนอยู่เดะ
แม่น หลายคนบ่
เพิ่นทักมาหาน่ะบ่
อืม
ทักมาหาแหละทักมาทางอันทาง LINE
โทรทางเบอร์ได้มีอยู่บ่โทรเบอร์มามีอยู่บ่
ถามข้อยสารพัด โทรเบอร์มีผู้หนึ่ง
อ๋อได้คุยแล้วบ่
แต่คุยแล้วข้อยกับทางแต่ยาครูเทศน์อยู่วัดข้อยก็รีบบ้างติ
โอ้แบบบ่ได้ยินเนาะ
เออ ของข้อยหับศีลหับพรอยู่ข้อยก็เว้าเราก็ถามว่าเบอร์ไผข้อยก็บอกว่า
อืม
อันข้อยชื่อหลาน้อย เจ้าอยู่ไสอยู่วัดอ้ายว่ากำลังหับพรอยู่เราก็ว่าว่างยามใด
อืม
ก็บอกว่าว่างยามหับบุญแล้วว่ะ
โดยแล้วก็ว่างบ่
ตอบบ่บรรจบแล้วเนาะ
อันยาครูเทศน์อยู่เนาะ
อืมแสดง
อืม
คันเฮาสิไปล้มกับมันบ่แม่นแนวหั้นนะเฮาหับศีลหับพรอยู่แม่น
เพิ่นเพิ่นโทรผิดเวลาเนาะ
เพราะว่าเฮาไป
อืม
อืม
ทำบุญเฮาไปอยู่วัด แต่ว่าหนุ่มเมืองนอกก็มีหนุ่มเมืองนอกเพิ่นว่า
อืม
มีหยังสิเที่ยวเข้าแต่วัดแต่เอ้าคนมันมักทำบุญก็เลยว่า
เนาะ
อืม
อืม
บ่มีเงินก็เฮาทำด้วยใจหั้นนะ
โดยโดย
อืม
เพิ่นก็ว่า อันทักหามื้อใดโทรหามื้อใดก็มีแต่อยู่วัดเพิ่นว่า
มีส่ำใดก็ทำส่ำนั้นบ่
ไปจังแม่นหั้นแหล้ว มีน้อยทำน้อยมีหลายทำหลาย
อื
คันมีผู้ส่งผู้ยืนเฮาแฮ่งมักทำแหละแต่ว่าเฮาหาด้วยเหือด้วยแรงตัวเองเฮาก็ทำส่ำเฮามีหั้นนะ
ม โดย อืม
ไปนำบ้านนำเมืองเพิ่นนี่แหละเนาะมีบุญศีลกินทาน
โดย
นั่นล่ะ
อืมถ้าว่ามีมันหนุ่มเมืองนอกทักมาอยู่
อื
เพิ่นก็ว่ามีแต่ไปแต่วัดอ้าว
ม
เอ้า
ใกล้สิบวชแล้วข้อยก็ว่า หาเนื้อคู่บ่เจอ
เป็นชีบัดนำนี่เนาะ บ่ได้เนื้อคู่แหละ
แม่นคันว่า เปิดแล้วเปิดอีกเปิดแล้วเปิดอีกก็ยังบ่เจอก็สิได้ไปบวชแล้วบัดนี้ บ่าวลาวสิบ่เสียดายบ่ สิบ่ได้ถ่ายวันนี้แล้วเนาะ
บ่ได้ถ่ายคลิปเลย
อย่าว่าอย่าว่า
ชาวละเนาะไปบวช
นำ
บ่ถ่ายเอ้ยละน้อย
นำลงไปถ่ายอยู่วัดพู้นแหล้ว
เออนะฮอดอยู่วัด
นำไปถ่ายอยู่วัดพู้น
แห่ง
อ่า
แม่นเนาะ
ยันบาปบ่
ดัง แห่งดังเลยไปถ่ายอยู่วัดแห่งดังเลย
เอ้า ไปถ่ายในทางที่ดีเนาะ เราก็ได้
เคยเคยแต่ทำบุญบ่เคยทำบาปแสดงว่า
เออ
ขออนุญาตจะอยู่บ่ได้ซ้ำในวัดนะคันนำไปถ่ายอยู่วัดนะอืม
ประมาณ3มื้อก็ว่าหลายสุดเอ้ยละน้อย จะลงไปโลดไปเสือเรา
วัดอะไร
เอ้ย
สามมื้อยันได้ชิกอยู่
เออ ยันลูกหั้นแหล้วลงไปสิว่า อั่นแม่
ขอขนมติ
บ่แม่นแม่เอ้ยอันเอื้อนก็เฮาก็สิขายได้เดะของเจ้าบ่อยู่เด้ซะ
เฮ็ดจั่งใด บ่มีผู้อยู่เนาะคงบวชอยู่วัดเอาวัดเป็นเรือนแล้วบัดนี้วะ
เออ เออ
เมื่อยเนาะเว้าหลายเว้าหลายก็ร้อนก็ร้อนมื้อนี้สิได้ห่มอยู่มื้อแลงผ้าร้อนแบบนี้ก็
ห่วยเอามาทั้งทีก็เปิดเราแล้วบ่ต้องซักมันดอกห่มโลดว่ะ
ฮะ บ่ซักอีก
ห่มแล้วจังซัก
เปิดซิงเลยแม่นบ่บ่ต้องซักบ่หยังเลย
เปิดสดก่อนว่ะ ยังบ่ได้เปิดสดเนาะ
อืม
หรือว่ามันหนาวเราก็บ่ต้องเอาอันต้มเนาะ
อืม
เอาหมูนเอาก่อนก็ได้ไปหอมนั่นนี่ตัวนี้อยู่ในนี้
โอ้ยปานนั้น
ไปแย่งบ่
แน่บัดสิเว้า
บ่
อา
ฮะ
เด้อไอ้คนที่ทักมาหาเจ้าน่ะ
อืม
เขามาคุยกันแบบใดแบบเขามาจีบเราบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่า
อืม
จักเพิ่นให้ปิดใจ
มาเว้า
โอ้
เพิ่นเว้าว่าปิดใจแล้วเด้อบ่ต้องมาให้ YouTube แต่ละคนมาถ่ายเด้อเพิ่นว่า
อืม
อ้าวข้อยว่าปิดใจเฮ็ดหยังเฮ็ดอะไรจังว่าให้ปิดใจ
โดย
เพิ่นเว้าปิดใจแล้วก็ให้คุยกับข่อยผู้เดียวนี่บ่ต้องให้หลายคนคุยเพิ่นว่า
โอ
อ้าว
้
การที่ว่าปิดใจนี่ต้องอุปถัมภ์ค้ำชูหรือช่วยเหลือ
โดย
อ่า เบิ่งแยงครอบครัวเฮาว่าแนวนี้
เบิ่งแยงครอบครัวข้อย
แม่น
แล้วเพิ่นว่าแนวใดบัด
เพิ่นก็เว้าโอ๊ยแค่คุยกันมื้อหนึ่งสองมื้อเพิ่นจังให้ส่งเงินส่งคำให้แล้ว อยากให้เบิ่งแยงครอบครัวแล้ว มันก็เป็นไปบ่ได้เพิ่นว่าแนว
อื
อ้าว
นี้
ก็คือให้
ต้องคุยกันเป็นปีเป็น
ม
บ่
เดือน
อ้าว
แล้วเพิ่นก็ให้ปิดใจซะ
เฮาก็เว้าว่าเป็นไปบ่ได้แล้วคันให้ปิดใจกะ
อืม
แม่น
เปิดกะอ้าวอยากดังก็ดังบ่อยากดังก็อย่าบ้านเมืองเพิ่นอยากเบิ่งหรือบ่อยากเบิ่งก็แล้วแต่นะ
อืม
เพิ่นก็เว้าเอา
อื ม
ให้ปิดใจบ่ให้เปิด
หนุ่มทางใดอะน่ะ คนลาวหรือคนไทย
ลาวเมืองนอก
โดยแต่ว่าอยู่เมืองนอกเนาะ
อ๋อ แม่น การที่ว่าปิดใจนี่ต้องอุปถัมภ์ค้ำชูเฮาหรือว่าช่วยเหลือบ่อิหยังหั้นนะ
โดยโดย บ่แม่นบ่อันคนที่ว่าข้อยส่งเฟซให้น่ะ หรือว่าคนละคน
ก็คนนั้นแล้ว บ่าวอันนั้นแล้ว
โอ้บ่าวใหญ่เพิ่นน่ะบ่
เออบ่าวใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหล้ว
โอ้โกย
อืม
บ่คือบ่คือซะ
บ่คือบ่
โอ้ยบ่คือบ่คือ
ฮ้วย
แหน่ YouTube มันทงให้เลย
ข้อยว่าการที่ว่าปิดใจ ต้องว่าเพิ่นฮักเพิ่นจริงใจกับเฮาแท้
โดย
จั่งให้ปิดใจ
บ่คือดอก
คือบ่ให้คุยกับคนอื่น คือให้มักแต่เพิ่นผู้เดียวเนาะ
โดยโดย
อันนี้คือปิดใจซื่อๆบ่อยากให้คุยกับคนอื่นเข้าใจบ่
แน่บัดการซัปพอร์ตช่วยเหลือบัดบ่ช่วยเรา
บ่มี
อยากคุยกันไปเป็นปี
แม่น
อา
จะคุยเป็นปีเป็นเดือน
อื
แต่ว่าการที่ว่า
ม
YouTube มาถ่ายว่าเอออยากเบิ่งรูปเบิ่งรอยนี่เจ้าคือเว้าใส่ข้อยเพิ่นว่าแนวนี้นะ
อือ ๆ
บ่ได้เว้าใส่แล้วข้อยว่าบ่แม่นสิมีแต่เจ้าผู้เดียวทักมาเนาะ
อืม
โดย
คนเป็นร้อยเป็นพันเขาเบิ่งหั้นนะ
อ๋อ
จักทักมาก็ทักมาทางที่ดีเราก็ตอบดี ทักมาบ่ดีเราก็ตอบบ่ดีแล้วเว้าบ่ม่วนก็บล็อกถิ้มแล้วเว้ย
แม่น
แม่นแหล้วเนาะ
จงไว้ให้พี่ซัง
แล้วที่อ่า
แม่นนั่นแหละ
แล้วทีนี้เนาะเอื้อยเนาะเนาะ หลังจากที่ว่าเอื้อยเว้าไปในมื้อนั้นหั้นนะ แล้วเพิ่นก็ยัง
บ่
เพิ่นบ่ได้ถามอีกติ บ่ได้ขอเบิ่งอีกติบัดนี้ค่ะ คือเก่า
คนผู้เก่านะแม่
คนผูกเก่ามันก็แนว
โอ้
เออ
เก่า
ไม่ไปไสเนาะ
เพิ่นเว้าว่าเอ้าถ่ายคลิปมานี่เออ
ให้วนเวียนนำมันนั่นแหละ คนผู้เก่า
อยากเบิ่งรูปก็ส่งรูปมาให้เบิ่งบัดแล้วเพิ่นว่าบ่แม่นรูปอันนี้แล้วรูปอันใดข้อยว่าอิหยังก็
อืม
อา
ใหญ่เบิดว่ะ <laughs> เพิ่นเลยว่าใหญ่แท้บ่เอาก็ใหญ่แท้นั่นแหละว่ะใหญ่
โดยๆ พอพอแล้วพอแล้วบ่ต้องว่าหลาย
เออ
FC เพิ่นก็เข้าใจแล้วล่ะเนาะ
เนาะ
เออเพิ่นก็บ่โง่ดอก FC บางคนก็เพิ่นเข้าใจแล้วล่ะ
เอ คันโง่ก็สิว่าเบิดเปลือก
โดย
อืม
เออ ก็คือสรุป อ่า ตอนนี้เพิ่นก็ยังเปิดใจคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันมีคนคุยเนาะ คนที่ว่าทักมาเป็นจริงเป็นจังน่ะ คือผู้เดียวนั่นแม่นบ่ที่ว่าอยากให้เจ้าปิดใจน่ะ
แม่น
อืม
แต่ก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ทาง
แม่น เราก็
บ่แม่นใดหรือเจ้าสิปิดใจเอ่อนำเพิ่นบ่
อาโกย
อะก็
ให้หา
ให้หาเนาะอืม
การที่ปิดใจเนี่ยมันบ่ได้ปิดใจง่ายๆ คือครั้งหนึ่งเขาเคยปิดใจแล้วแม่นบ่แต่มันบ่สมหวัง
โดย
มันเฮ็ดให้เราเสียความรู้สึก
อืม
อืม
และบัดนี้การที่มาเปิดใหม่เราต้องเจอคนดีๆซะก่อนจั่งปิดใจ
โดย ๆ
เขาพร้อมสิมาแต่งมาแปลงมาฮ้องมาขอเราหรือว่า
โดยโดย
เขาพร้อมสิแบบว่าช่วยเหลือครอบครัวเราบ่แม่นว่าหน้าเงิน
อืม
มันบ่แม่นหน้าเงิน
โดยโดย
แต่ปากเราก็อยากแม่นบ่ท้องเราก็อยาก
แม่นแม่นแม่น
เออ คันเราบ่มีเงินเราสิเอาหยังซื้อสู่ลูกสู่เต้ากินแม่นบ่
อืม
แม่นแม่นแม่น
อืม
มีมีน้อยหรือมีหลายก็แล้วแต่ว่ามีหั้นนะ มีมีส่ำใดเราก็กินส่ำนั้นสมว่าเราทุกข์ยากว่าจั่งซั้น
โดย
โดย
ซะอือเราบ่ได้ทุกข์ง่ายนะคันทุกข์ง่ายคือสิสบายกว่านี้
ยังทุกข์ยากเนาะ
เออเราทุกข์ยาก
อ้า เว้าไปนำ ฟ้อนฟ้อนไปนำบัดนี้
ก็ส่ำนั้นแหละว่า
อืม
เออ แม่น เพิ่นเว้าก็มีเหตุผลเนาะ
อืม โดย
เหตุผลของเพิ่นเด้
ก็แน่นอนแหล้วเนาะ บ่ว่าไผเดะ
แม่น
บางเทื่อการที่ว่า FC เพิ่นเบิ่งเราแม่นบ่บางเทื่อเพิ่นเกิดความสงสารหรือว่าเพิ่นอยากช่วยเหลือ เพิ่นยื่นมือมาเราก็บ่ปฏิเสธได้ล่ะอือแต่ว่าการที่เราปิดใจเพิ่นก็คิดว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูเราแล้วแม่นบ่มีคนเบิ่ง
แม่น
อืม
คนแยงครอบครัวเราแล้วก็บ่มีไผสิกล้ายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหั้นนะ
อืม โดย
แล้วก็ให้เราปิดบ่ปิดเราว่าแนวนี้แหละ อยากเมืองนอกเมืองนาบ่หรือว่าประเทศไทยบ่ฝั่งลาวบ่อิหยังก็แล้วแต่เราว่าเราบ่ปิด
อืม โดย
ถ้าว่ามาถึงเรือนถึงชานมาฮอดพ่อฮอดแม่อีหลี มาเป็นจริงเป็นจังอีหลีจั่งสิปิดข้อยว่าแนวนี้
บ่ปิดบ่
บ่
อ้าวสมมุติว่ามีคนมาเสนอเจ้าซะ เดี๋ยวข้อยสิดูแลเจ้า take care เจ้าเอง เอ้า อันดับแรกข้อยสิโอนมาให้เจ้าก่อน5,000นี่
อืม
5,000นี่ปิดใจบ่
สิอีหลี โอนมาอีหลีนี่
เอ้าสมมุติเด้
อ่าสมมุติว่าถ้ามีแบบนี้หั้นนะ มีคนเสนอมาให้จั่งซี้นะ
และข้อยก็สิ
อือ
ดูแลเจ้าบาดนี่ทุกเดือนทุกเดือน
อ้าว ฉันสิพูดว่าเพิ่นโอนให้เราอีหลีเพิ่นให้ปิดใจเพิ่นบ่ให้คุยกับคนอื่น
โดย
คือเพิ่นก็โอนมาให้เราทุกเดือนเราก็ปิด
โดยแบบดูแลเด้ซะ
อ่า เพิ่นดูแลเราเด้ แบบว่าเพิ่นดูแลเอาใจใส่หั้นนะ
แม่น
เพิ่นบ่ได้ให้เราแบบว่า เออลำบากอยู่แต่ว่าลำบากน้อยๆเว้าง่ายๆ
อืม
บ่ได้ลำบากหลายอย่างน้อยเพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
แม่นๆ
คนเรามันก็ต้องเห็นความดีต่อกัน
แม่น
อืม
คือว่าเพิ่นส่งเงินส่งคำให้เราเราสิไปคุยกับคนอื่นมันก็เสียความรู้สึกแม่นบ่
โดย
อืม
ไผอยากส่งให้เจ้า เอ้า
เพิ่นก็สิเสียเปล่าแหล้วเนาะเพิ่นผู้ฝากมา
อ้าวเพิ่นก็เสียเปล่า ส่งไปนี่ส่งไปเพื่อหยัง ส่งให้เจ้าญ้อนว่าเขาอยากได้เจ้า เขาจั่งส่ง
แม่น
อืม
คันเขาบ่อยากได้นี่เขาก็จะบ่ส่งแม่นบ่
โดย
น่ะ การที่ว่าเพิ่นส่งนี่เพิ่น
อืม
take care เรานี่ก็แสดงว่า เพิ่นอยากได้เราเป็นตัวเป็นตน
โดยก็แม่นนั่นแหละ
นั่นแหละ
มันก็ต้องเป็นแนวนั้น
อืม เราก็ต้องปิดแล้ว
แม่นๆ
สิสิฮ้องสิขอกะบ่ฮ้องบ่ขอก็แล้วแต่หั้นนะถ้าเพิ่นช่วยเหลือเราแบบนั้นเราก็ต้องปิด
โดย ก็ต้องติด
เพราะว่าต่างคนต่างเห็นใจกันแบบนี้หั้นนะ
แม่น
อืม อะ ถ้ามีแบบนี้ก็สิปิดให้เนาะ
อืม นั่นนะ
คัน เอ้า คันแบบว่าเพิ่นเว้า ปากเพิ่นเว้าแล้วก็เพิ่นลงมือเฮ็ดนำหั้นนะคันคือคนก่อนน่ะที่ว่าอ่าปิดใจได้บ่คุยได้กับข้อยนี่คบกันไปจักเป็นปีหนึ่งแนวนี้ข้อยจั่งสิอ่าดูแลเจ้า
อืม
ฝากเงินฝากคำให้เจ้าใช้แนวนี้นั่นน่ะบ่เอาเนาะ
อืม บ่
บ่เอาพี่น้องเอ้ยแบบนั้นบ่เอาเนาะ
เสมอจนหัวบ่ว่ะ
บ่ก็
จ้าบ่บ่
ตอบตอบแบบบ่ต้องคิดเนาะ
ก็แม่นนั่นแหละ
ตอบแบบบ่ต้อง
ทุกคนนั่นแหละ
หลายคน
คิดยาก
บ่แม่นแต่เอื้อยผู้เดียวดอกคันแบบนี้นะ
แม่น
อืม
ทุกคนชาวลาวที่เปิดใจเขาก็ต้องการแบบนั้นอยู่แล้ว
อ้าว นั่นแหละ
บ่มีดอกไผสิมาแบบปิดใจนำข้อย
อืม
อ่าแล้วคุยกันก่อนคบกันก่อนจักปีหนึ่งข้อยจั่งสิฝากเงินแบบหากข้อยมั่นใจก่อนแนวนี้ข้อยจั่งสิดูแลเจ้าฝากเงินให้เจ้า
อืม อืม ซั้นคือบ่ให้อยู่มาบ่ให้ไปหาเจ้าจะอยู่นำเจ้าปีหนึ่งซะก่อน เจ้ามักแล้วจั่งเอาเจ้าบ่มักแล้วก็กลับมา
แม่นๆมันก็บ่ต่างกันแบบนั้นเนาะ
อืมเออเออ
อืมก็แม่นความลาวแหละพี่น้องเอ้ยเอ่อสำหรับอันอ่าหนุ่มใหญ่หั้นแหละที่ว่าอยู่เมืองนอกที่มาเว้ากับเพิ่นน่ะโอ้ยอมความคิดเลาคิดมาได้จั่งใด เออ
ใหญ่ก็ใหญ่อีหลีเนาะ
เนาะโอ้ใหญ่
ใหญ่ก็ใหญ่เกินร้อยก่อนเนี่ย
ใหญ่ อืมเอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะคันว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็สนอกสนใจหรือว่าเกิดความเอ็นดูสงสารเพิ่นหรือว่าถูกอกถูกใจเพิ่นอยากเว้าอยากคุยว่าเลาปะคือจริงจังแล้วคือคนร้อยแท้นี่นะอาอยากเว้าอยากคุยกับเพิ่นเด้หรือว่าอยากมาหาเพิ่นเด้อยากมาเยี่ยมมายามเพิ่นเด้สิให้มาบ่สาวหล้าน้อย
มาโลด
ให้มาเนาะบ่ล่าสุดนี่ได้ยินว่าสิมี FC มาอยู่ได้แต่ว่าพอให้แล้วข้าวแล้วน้ำก่อนสิขายข้าวเพิ่นว่า
ฮ้วย
จั่งสิมาหาเจ้า
สิขายข้าวกินเบียร์นะ
บ่แล้วขายข้าวแล้วสิมาหาเจ้าเพิ่นว่า
ให้เขามาหาเจ้า
เออบ่ สิเอาเงินมาให้ข้อย
แม่น
ป๊าดโธ่
เราลงทุนขายข้าวพู้นใด
ป๊าลงทุนขายข้าวพู้นผู้ใดเด้สิมาร้อยปานนั้น
รอให้แล้วข้าวแล้วน้ำก่อนเพิ่นว่า
อยากเห็นเด้เนาะ
อยากเห็นบ่
มีหน้าลืมมีหนวดนำ
มีเบิด
โอ้
มีเบิดนั่นแหละ
สมควร สมควร
โดยเพิ่นสิมาเบิ่งเพิ่นว่า
บ่
เพราะว่าถูกใจเพิ่นเด้
เออ
การที่เจ้าออกมาสัมภาษณ์ออกมาเว้ามื้อนั้นถูกอกถูกใจเพิ่นเพิ่นว่าอ้าเราคือแบบเว้าถูกใจข้อยแท้
อืม บ่
หั้นนะก็เลยอยากมาแบบว่าอ่าเบิ่งตัวจริง
เอามารีบเกี่ยวมาได้ข้อยกำลังปลูกผักนี่กำลังเสียหญ้านี่บ่มีผู้เสียหญ้าให้นี่ขุดนานผักพร้อมนี่
โอ
ปลูก้ทุกอย่าง
โดยๆบ่ว่ามาแล้วสิบ่ให้เขาเมือเลยสิให้เขาอยู่เลยสิบ่
ที่กินได้เว้าง่ายๆ เอามาก็เอาเลยแล้วบ่ได้ให้เมื่อได้
นะ
อ้าวปาดโธ่บาดนี้มาสร้างว่า
ฮะ ก็จักได้คนจริงใจเนาะ
โดยๆ
มาแล้วไปใจเมื่อก็แสดงว่าบ่จริงใจ
อื ม
เอามาเบิ่งลาดเลาก่อน
บ่
คันว่าไผบ่ร้อยแหละบ่กล้ามาหาเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย
ตายบาย
เนาะต้องร้อยเด้จังกล้ามาเพราะว่ามาแล้วบ่ให้เมื่อแล้วว่ะ
เออ อ้าวมาแล้วบ่ได้ให้เมื่อของแนวเขาขาดความอบอุ่นเนาะเขาจะเปิดใจถ้าบ่ขาดความอบอุ่นสิเปิดใจยังตุ่มผ้านอนอยู่เรือนบ่ดีบ่มันจังบ่มีผู้ต้องๆแต่งๆมา
โดย อืมก็แม่นความลาวเนาะเราอะก็มีเหตุผลอยู่อันนี้ก็ดีอืมๆๆโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิบ่มีหยังเพิ่มเติมแล้วเราก็ก็ดีใจนำเนาะที่ว่ามีแบบทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอ่าเขาเรียกว่ามีน้ำจิตน้ำใจก็แม่นเกิดความแบบว่าอ่าสงสารแล้วก็เห็นใจเนาะส่วนว่ากรณีที่ว่าเพิ่นให้เจ้ามาแบบนี้เพิ่นคิดแนวใดกับเจ้าบ่อันนี้เราก็บ่รู้เนาะบ่ได้ถามใจเพิ่นบางทีเพิ่นอาจจะอ่ารักหรือว่าแพงเจ้าแบบอ่าพี่แบบน้องแนวนี้ก็มีหรือแบบชู้แบบแฟนก็บ่รู้อันนี้ก็ดีเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิถามใจเพิ่นให้หรือว่าเจ้าสิไปถามเพิ่นเองบ่
ข้อยอยากถามเด้ ข้อย
เจ้าอยากถามบ่
ก็บ่คันเจ้าถามน่ะข้อยขัดข้อง
โดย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 
สามีแค่นั้นบ่
ดีบ่ดีมื้อแลงข้อยนอนบ่หลับซ้ำอีก
อ๋อ มันคาใจบ่
มันคาได้
อ๋อ โอเคโอเค เดี๋ยวเจ้าก็จั่งทักไปถามเพิ่นเอง
เออโดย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 
เนาะ อา
มาไวๆแหน่เด้อ
โดยก็
นานพักยังบ่แล้ว
อ้าว
เจ้าจงจะนั้นพักแล้วบัดนี้
อ้าวจมฉะนั้นพักได้ทิดอองมาเมื่อกี้นี่ข้อยยังว่าว่าเออ ถ้าบ่ได้อันเบี้ยพักเบี้ยหญ้ามาให้ข้อยบ่ต้องถ่ายหนี้โลด <laughs> ว่ะ ทิดอองก็ว่าตายแล้วนี่ FC ช่วยข้อยแหน่เด้อว่ะ
อา
เอ้ยละน้อยอยากได้เบี้ยพักว่ะ
อา
อยากได้ผู้ขุดหนานว่ะ
โดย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 อาเราก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยก็มันก็ยืดก็ยาวแหละเนาะก็ขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนี่แหละที่ว่าให้อ่าบ่าวลาวพาเพลินเป็นเป็นสื่อให้เนาะเป็นสะพานบุญให้ก็แม่นสะพานรักให้ก็แม่นเนาะอ่าไปซื้อผ้าห่มเข้ามาเนาะส่วนว่าสิได้แต่ผ้าห่มหรือสิได้คนนำอันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาเพิ่นสองคนเนาะแม่นบ่เราก็สานสัมพันธ์ให้ได้ส่ำนี้หั้นนะเนาะบ่สามารถที่จะอ่าจูงมือมาอ่าใส่กันได้
จูงมือมาให้น่ะก็บ่ได้บ่สิจับไว้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
โลด
บ่ได้เนาะอันนี้ให้เจ้าเป็นผู้เลือกเองตัดสินใจเอง
โอ๊ย อยากมีบุญเด้เนาะ ได้ตุ้มผ้าแล้วก็จะกอดคนเด้
กอดเจ้าของผ้าห่มน่ะบ่
จะกอดเจ้าของผมเด้
หน้าตาแนวใดก็ได้แม่นบ่คันเจ้าของ
โอ๊ยหน้าตาแนวใดก็อย่านะเอ่ออย่างน้อยก็รู้แล้วว่าใจดี
โอ
อื
เนาะ
ม้ แม่นๆๆๆแม่นความเจ้าเอื้อย
โดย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 
เนาะ
อ้าวก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยก็สุดท้ายก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะสุขภาพแข็งแรงล่ะขอให้เพิ่นสมรักสมหวังคือเก่าเด้อสำหรับสาวหล้าน้อยก็ดีให้ได้พบได้พ้อ
ให้มีแฮงนำเขาแหน่
ได้เจอแต่คนดีๆเนาะคนดีๆแล้วก็จริงจังจริงใจหั้นแหละ
อยากเจอเด้
อยากมีแรงนำเขาซั้นบ่
เนาะ ให้มีแฮงนำเขาแหน่ เขามีแฮงอยู่
โอ้ อาๆขอให้สมหวังเด้อเนาะ
นมเอา
อาๆโดยๆอาสบายดีส่ำนี้แหละ
โดยโดยสบายดี
เอาสบายดีสบายดี
โดยโดยโดยสบายดี
สบายดี